มื้อคืนนี้นะครับทางด้านพ่อเอะ ผู้บริหารวงระเบียบวาทศิลป์เพิ่นได้มาให้โอวาทนะครับ กับทีมผู้บริหารวงเสียงวิหกนกพงศกรบ่ว่าจะเป็นบอสนก ญานุนะครับและก็ศิลปินแดนเซอร์และก็บุคลากร ในวงนะครับพี่น้องเนาะซึ่งน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้อง พ่อเอะระเบียบวาทศิลป์เพิ่นให้โอวาทให้พรกับน้องอ๊ะอายว่าจังใดไปฟังนำกันครับพี่น้อง
ย่างไปทางใด สิย่างลงน้ำย่างลงตมหรือสิย่างทางคอนกรีตสิย่างทางที่อ่าโรยด้วยกลีบกุหลาบอันนี้ลูกก็ต้องคิดเองเพราะว่าอนาคตของลูกถ้าหากว่าเราเฮ็ดดี สิ่งดีๆก็สิตามมาถ้าเราเฮ็ดบ่ดี อ่าอนาคตเราก็สิยับก็สิสิพ้น อ่าเรายังมี สิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในอนาคต ฉะนั้นอย่า อ่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ อย่าเอาความคิด อ่า ชั่ววูบมาเป็นใหญ่ต้องคิดไกลๆนับอิหยังต้องให้นับหนึ่งถึงสิบแต่ก่อนเราสิแล่นเราก็นับหนึ่งสองสามเราจั่งแล่นได้เพิ่นว่าหนึ่งเราแล่นได้เดะแต่ว่าหนึ่งสองสามจั่งสตาร์ทได้ฉะนั้นสิเฮ็ดหยังต้องคิดดีเด้อลูกเด้อบ่แม่นว่าให้เฮ็ดเพื่อความสะใจเจ้าของเฮ็ดเพื่อให้มันถูกใจเจ้าของคือบางสิ่งบางอย่างอ่า เราต้อง เขาเอิ้นหยังล่ะเราต้องเอาแบบว่าเอาคนส่วนรวม เอาภาพส่วนรวม คนเราสิเอาแต่ใจเจ้าของเอาแต่ความคิดความรู้สึกเจ้าของบ่เฮ็ดหยังก็ตามสร้างด้วยเพิ่นว่าดีนี้เขาเสียดายตายเขาคิดฮอดด้วยเพิ่นว่าดีเฮ็ดจั่งใดคือเราสร้างความดีความงามสร้างความอ่า รับผิดชอบ ให้กับเจ้าของหมู่พวกเพิ่นก็สิว่าเออมันดีเนาะ มันของมาอยู่มันก็เฮ็ดดีดีเฮ็ดหยังก็เฮ็ดดีเบิดอันนี้คือช่วยเขาว่าดีนี้เขาเสียดายโอ้ยอย่าอายบ่อยู่ ไอ้ลูกของเพื่อนเราขึ้นฮอดมันเนาะคือนี่มันเฮ็ดดนตรีกับหมู่กับพวกมันก็เฮ็ดดีปฏิบัติดีให้อันนี้คือเขาคิดฮอดแต่ยามว่าตายเขาเสียดายก็ เอ่อนี่เลยก็ ด้วยเขาว่าดีนี้เขาเสียดายตายเขาคิดฮอดที่จะคนตายรู้เขาดี คนดีดีกับผู้กับพวกดีกับบ้านกับเมืองคนก็สิคิดฮอดคนบ่ดีนี่ตายไปโอ้ย มันออกมันมันน่าตายเนาะมันน่าสิตายได้โดดแล้วคนก็บอกไปว่าจังซี่ฉะนั้นที่หลายคนนี้แล้วก็สมกับความเป็นทางเด้อลูกเด้อสมกับปู่กับยามสมกับพี่กับน้องกับอากับลุงกับป้ากับลุงหรือทุกคนอยู่ในเนี่ยทำไปเห็นดูที่หลานฉะนั้นที่หลานต้องคิด ดีเสียหยังคิดหยังต้องเอาความรักความจริงใจที่ทุกคนมีกับลูกเข้ามาเป็นที่ตั้งนะลูกเด้ออย่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่อย่าเอาอารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินอนาคตเจ้าของอ่าขอครับลูกกับขอให้ลูกจงประสบความสำเร็จให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ที่เจ้าของอ่าสิเฮ็ดสิทำไปไสมาไสแก่คนฮักคนเมตตาคนเอ็นดูอ่าให้พ่อให้แม่ให้ยายได้สุขสบาย ย่าได้สุขสบายย้อนความสามารถเจ้าของยายเพิ่นต้องแบบว่ามาเสียใจเพราะอ่า หากว่าเฮาเฮ็ดสิ่งใดผิดพลาดแต่ขอขอให้ลูกประสบความสำเร็จชื่อเสียงโด่งดังและเป็นคนดีของพ่อของแม่ของพี่ของน้องให้นำอ่าหมอลำเสียงวิหคจังซี่ตลอดไปนะลูกเด้อ
ครับนี่ก็เป็น คำให้โอวาทนะครับของพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์ครับพี่น้องนี่ก็ถือว่า เป็นอ่า ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นได้บอกได้กล่าวนะครับอ่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับ ถือว่า เป็นการอวยพรที่ ฟังแล้วหลายๆคนก็ รู้สึกปลื้มปิติไปตามๆกันนะครับ บ่าวเอ๋ได้ไปเห็นทั้งด้านของเพจพัชราแฟนเพจครับเพิ่นก็ได้ลงคลิปนี้แล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงได้มาแสดงความคิดเห็นกันแบบนี้บอกว่า ขอให้ทุกอย่างผ่านไปนะคะอ๊ะอายสกุณาพร แล้วเริ่มต้นตั้งใจใหม่นะคะทุกอย่างคือประสบการณ์และบทเรียนอันไหนไม่ดีบางครั้งแยกแยะ ไม่เป็นแต่ผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดคนที่รักและเอ็นดูหนูจะต้องคอยสอนแต่สิ่งดีๆ สนับสนุนให้กำลังใจในยามหนูทำเต็มที่และทำดีที่สุดกับการทำงานแต่ในบางช่วงบางเวลาหนูทำผิด และทำไม่ถูกผู้ใหญ่และคนใกล้ชิด และรักหนูต้องคอยเตือนอบรมให้หนูปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น หนูจะต้องคิดยับยั้งชั่งใจและทบทวนให้เยอะๆ อันไหนถูกอันไหนควรอย่าเอาแต่อารมณ์และฟังความข้างเดียวก่อนโพสต์หรือทำอะไรต้องนับ หนึ่งถึงสิบ และคิดให้เยอะๆโซเชียลเร็วกว่าจรวด ลูกสามารถดังและพังได้แค่พริบตาเพราะคำพูดตัวเอง ลูกปูถ้าเดินตามพ่อปูและแม่ปู ก็จะได้รับผลลัพธ์แบบเดียวกันกับพ่อและแม่ ถ้าหนูอยากโด่งดังและเป็นที่รักของมหาชนและแฟนคลับทั่วประเทศ แบบพี่อุ๋งอิงพี่เต้าหยองและอีกหลายๆคนที่แฟนคลับรักทั้งประเทศ มาลัยมาทั่ว ทุกสารทิศ เป็นสิบพวงยี่สิบพวง ร้อยพวงมาลัย มาจากความรักและเอ็นดูหนูแต่ถ้าเมื่อไรหนูเดินผิดทางชีวิตหนูจะเปลี่ยนทันทีนกพงศกรวงเล็บ พ่อผู้ให้โอกาส บอสนุหมอลำเสียงหกย่าผู้คอยดูแลและขับรถให้หนูนั่งพาเดินทาง ทุกหนทุกแห่งแม่แม่พี่พี่ ในหมอลำเสียงหกนกพงศกรที่คอยดูแลหนูรักและเอ็นดูหนูเพราะฉะนั้นถ้าพลาดแล้วหรือว่าพลาดยังมีโอกาสแก้ไข ให้ทำตัวให้เป็นเหมือนนักปราชญ์ ผู้ไม่เคยหยุดการพัฒนาจนประสบความสำเร็จในชีวิต จัดตารางการดำเนินชีวิตให้ถูกให้เป็นเวลาเล่นคือเล่นเวลาทำงานคือทำงานถ้าหนูอยากมาอยู่บนเส้นทางนี้หนูต้องตั้งใจและมีระเบียบวินัยในการทำงานเวลาผู้ใหญ่บอกสอนต้องรับฟังและปฏิบัติตามอย่าทำตัวเป็นน้ำล้น ตุ่ม เพราะเมื่อไหร่ที่หนูคิด แบบนั้น ชีวิตหนูจะหาความเจริญไม่ได้ ทำดีคิดดีหนูจะมีแฟนคลับเพิ่มมากขึ้น ไม่เฉพาะเจาะจงเฉพาะบ้านใดบ้านหนึ่งแต่แฟนคลับจะเข้ามาติดตามหนูด้วยความสามารถและความประพฤติ ดีของหนูคนดีทำดีไม่มีวันตาย และแม่เชื่อว่าหนูจะทำได้และทำได้ดีถ้าหนูเปิดใจเปิดหูเปิดตาและยอมรับทุกคำติคำชมตั้งใจทำอย่าให้ใครหรืออะไร ก็แล้วแต่มาทำให้หนูเบี่ยงเบนและหันหลังให้กับคำสอนที่ทุกคนมอบให้และอยากเห็นความสำเร็จของหนูฝากไว้ให้หนูคิดนะคะ อ๊ะอายสกุณาพรเสียงหกรักนะคะ แล้วนี่แหละครับพี่น้องโอ้โหถือว่าเพิ่นได้ คอมเมนต์แสดงความเห็นหลายยาวเลยนะครับ หลังจากที่เพิ่นได้เห็น การให้โอวาทของพ่อเอะระเบียบวาทศิลป์เว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับพี่น้องแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลงอีกหลายคนเข้ามาแสดงความเห็นใต้โพสต์นี้บอกว่าอยากให้อ๊ะอายมาอ่านเม่นนี่จังเลยค่ะสอนได้ดีมากๆค่ะ ครับนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นเนาะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้บ่าวเอไก่นำสาระมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมเช่นเคยครับมาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องพ้อกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปกันแล้วครับสวัสดีครับ